เริ่มแรกในจุดนี้เนี่ยขอพูดถึงงบประมาณดำเนินการก่อนแล้วกันนะคะตัวงบประมาณดำเนินการตัวแรกคืองบประมาณการขาย นะคะในที่นี้นะคะมีตัวที่จะเน้นให้พิจารณานะคะในการหาข้อมูลในการจัดทำงบประมาณการขายมาตัวแรกที่เราจะต้องหาข้อมูลมาให้ได้นะคะสำหรับการจัดทำงบประมาณนี้คือปริมาณการขาย นะคะเอ่อ อาจจะมีการประชุมกันเบื้องต้นทั้งระหว่างผู้จัดทำงบประมาณนะคะแล้วก็ฝ่ายต่างๆซึ่งฝ่ายที่เกี่ยวข้องในที่นี้ที่สำคัญก็คือฝ่ายขาย นะคะแล้วก็ผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจในการพยากรณ์นะคะว่าในช่วงระยะเวลาหกเดือนปีนึงเนี่ยนะคะยอดขายสินค้าแต่ละตัวเราจะมีการตั้ง ตั้งเกณฑ์นะคะว่าจะ มีการขายได้สักกี่ชิ้นนะคะส่วนตัวที่สองนะคะเราก็ต้องมาพิจารณาเรื่องของราคาขาย นะคะราคาขายเราจะขายสินค้าชนิด A ต่อหน่วยราคาเท่าไหร่ นะคะต้องมีการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะคะเพื่อที่จะทำงบประมาณการขายได้ตัวที่สามก็คือเรื่องของนโยบายการให้สินเชื่อแก่ลูกค้า นะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาเกรดของลูกค้าอีกว่าลูกค้าชั้นดีนะคะเราจะให้สินสินเชื่อเขายังไงลูกค้าอีกเกรดหนึ่งชั้น B นะคะอาจจะให้สินเชื่อลดลงจากเกรด A อย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนตัว สุดท้ายที่ต้องพิจารณากันก็คือในเมื่อเราขายสินค้าให้เขาไปแล้วนะคะเราจะมีการประมาณการเงินสดรับจากลูกค้ายังไงบ้างนะคะจะให้เขาจ่ายชำระยังไงนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยทั้งสี่ประเด็นเนี่ยนะคะเราก็ต้องมองถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมที่เราอยู่ด้วยนะคะแล้วก็พิจารณาเมื่อกี้แจ้งไว้เบื้องต้นก็คือประเภทของลูกค้านะคะหรืออาจจะพิจารณาจากประเภทของสินค้าร่วมด้วยก็ได้ว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้เนี่ยมันจะขายดีไหมนะคะเป็นฤดูกาลหรือเปล่านะคะอาจจะไตรมาสหนึ่งขายดีไตรมาสที่สองก็อาจจะขายลดลงก็ได้ ตรงจุดนี้ก็คือผู้บริหารต้องมีการประชุมร่วมกันนะคะเพราะผู้บริหารเป็นคนดิว นะคะกับลูกค้าหรือว่าเป็นคนหาลูกค้าจะรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างดีนะคะ ซึ่ง อีกอันนึงจะที่จะแนะนำก็คือคุณอาจจะพิจารณาจากตัวแทนจัดจำหน่ายก็ได้ นะคะว่าณปีปัจจุบันเนี่ยตัวแทนจัดจำหน่ายมีอยู่แค่สิบรายในอนาคตที่คุณจะประมาณการเนี่ยนะคะตัวแทนจำจำหน่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นสิบห้ารายเราก็ต้องทำไมคะคาดการณ์ว่าประมาณการขายของเรายอดปริมาณการขายน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ในการจัดทำงบประมาณการขายนะคะก่อนอื่นเรามาคำนวณยอดขายโดยประมาณกันก่อนนะคะ การคำนวณยอดขายโดยประมาณเนี่ยเริ่มจากนะคะเอาปริมาณการขายกะประมาณที่เป็นหน่วยนะคะว่าเราจะผลิตกี่หน่วยนะคะในแต่ละไตรมาสนะคะตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นะคะ เอาข้อมูลปริมาณการขายแต่ละไตรมาสต่อหน่วยเนี่ยมาคูณกับราคาขายต่อหน่วยนะคะเราก็จะได้ยอดขายประมาณการขึ้นมานะคะ เอ่อ ถ้าพูดเป็นทฤษฎีอาจจะไม่เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะก็จะยกตัวอย่างประกอบแต่ละงบประมาณไปด้วยนะคะอย่างโจทย์ตัวอย่างที่หนึ่งในที่นี้นะคะเอ่อมีข้อมูลของบริษัทค้าขายดีจำกัดนะคะมียอดขายรวมในปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ สี่หมื่น ชิ้น ตอนนี้สมมุติว่าเรากำลังหาข้อมูลในการทำงบประมาณของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่นะคะ ข้อมูลตรงนี้บอกว่ายอดขายทั้งปีเนี่ยเท่ากับ สี่หมื่น ชิ้นราคาชิ้นละ สองร้อย บาท นะคะบริษัทกำหนดให้ลูกค้าเนี่ยมีการแบ่งชำระเงิน ได้สองงวดนะคะโดยงวดที่หนึ่งเนี่ยให้ชำระในไตรมาสที่หนึ่งที่ขาย เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายกะประมาณนะคะส่วนงวดที่สองเนี่ยให้ชำระในไตรมาสที่สองเท่ากับ จำนวนที่เหลือนั่นก็คือเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายกะประมาณนะคะ และให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่าณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ ก็คือปีที่แล้วนะคะตอนสิ้นปีเนี่ยมียอดลูกหนี้เท่ากับ สองแสน บาท นะจากโจทย์ตรงนี้นะคะข้อมูลที่เรากำลังทำอยู่ เน้นอีกทีนะคะว่าเป็นของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกหนี้นะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ มา แสดงว่ายอดลูกหนี้ปลายงวด ปี สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นปีที่แล้วจะต้องยกยอดมา เป็นลูกหนี้ต้นงวดของปีปัจจุบันคือปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะเน้นตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ดึงข้อมูลมาใช้ในปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ได้นะคะ ตัวยอดปริมาณการขาย สี่หมื่น ชิ้นเมื่อกี้นี้ที่โจทย์ให้มาทั้งปี เขาจะแบ่งนะคะโดยผู้บริหารเนี่ยนะคะ คุยกันว่าในงวดบัญชีที่หนึ่งนะคะไตรมาสที่หนึ่ง มีปริมาณการขาย หนึ่งหมื่น ชิ้นไตรมาสที่สองมีปริมาณการขาย ห้าพัน ชิ้น ไตรมาสที่สามมีปริมาณการขาย หนึ่งหมื่น ชิ้นและในไตรมาสที่สี่ มีปริมาณการขายที่พยากรณ์หรือคาดการเอาไว้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นนะคะ ในที่นี้จะเห็นว่าในไตรมาสที่สองทำไมคะผู้บริหารอาจจะประมาณการยอดขายน้อยนะคะอาจจะเกี่ยวกับฤดูกาลหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเทศกาลซีซั่นต่างๆก็ได้นะคะซึ่งบริษัทจะต้องเอ่ออาจจะดูจากข้อมูลในอดีตนะคะมาพยากรณ์ยอดในอนาคตนะคะ อันนี้คือคือข้อมูลโจทย์ที่ให้มานะคะคราวนี้เราลองมาดูซิคะว่า เราจะทำงบประมาณยอดขาย นะคะทวนอีกทีหนึ่งการคำนวณยอดขายนะคะเราดึงจากข้อมูลปริมาณการขาย คูณราคาขายต่อหน่วยนะคะ จะได้ยอดขายที่เป็นจำนวนเงินบาทนะคะเพราะฉะนั้นเราแบ่งออกเป็นสี่ไตรมาสเลยค่ะนะคะแล้วก็เอาข้อมูลตามที่โจทย์ให้มาเนี่ยอย่างเช่นไตรมาสที่หนึ่งปริมาณการขายเมื่อกี้คาดการเอาไว้ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะคะเอามาใส่นะคะในงบประมาณของเราไตรมาสที่สองเท่ากับ ห้าพัน ชิ้นไตรมาสที่สามเท่ากับ หนึ่งหมื่น ชิ้นและไตรมาสที่สี่เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นนะคะราคาขายต่อหน่วยในที่นี้เอาสมมุติง่ายๆก่อนนะคะว่าราคาขายต่อสินค้าแต่ละแต่ละชิ้นเนี่ยเท่ากันนะคะก็คือราคาชิ้นละสองร้อยบาทหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นยอดขายรวมนะคะก็คือเอาปริมาณการขาย หนึ่งหมื่น ในไตรมาสที่หนึ่งคูณราคาขายสองร้อย บาทต่อชิ้นนะคะจะได้สองล้านนะคะในไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองก็เหมือนกันค่ะปริมาณการขาย ห้าพัน ชิ้นคูณราคาขายต่อหน่วยสองร้อยนะคะได้ยอดขายเท่ากับหนึ่งล้านบาทนะคะส่วนในไตรมาสที่สามปริมาณการขาย หนึ่งหมื่น ชิ้นคูณราคาขายต่อชิ้นสองร้อยบาทก็จะได้ยอดขายเท่ากับสองล้านนะคะในไตรมาสที่สี่นะคะปริมาณการขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นคูณราคาขายต่อหน่วยสองร้อย นะคะได้ยอดขายทั้งหมดสามล้านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่างบประมาณยอดขายไตรมาสนะคะเป็นเท่าไหร่เราก็ตอบได้ถามว่าทั้งปีนะคะยอดขายโดยรวมนะคะเท่ากับกี่บาทเราก็ตอบได้ก็คือ แปด ล้านนะคะบาท ภายในปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ อันนี้ง่ายๆเริ่มต้นก่อนนะคะคืองบประมาณยอดขาย